หน่อยครับ
ครับ เป็นคนมา
ค่าย
อึ่งอุบลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันเสียงดังเลย
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อึ่ง
เราอยู่ที่อุบลเลยใช่ไหมเราอยู่ที่อุบลเลยป่ะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วบ้างอยู่นะตอนนี้
มันมีเยอะเลยครับ
เพื่อพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
15ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอด่วน88 เคยต่อยกันไหม
ครับ ไปครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์
ไปครับ มวยบู๊เลยครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ไปตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรที่แก้ไขวุ้นขึ้นมาดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ที่
ราชดำเนินหรือว่าที่นี่
ครับ
ที่ไหนราชดำเนินเหรอวันนั้นต่อยกับ
ครับ จำชื่อไม่ได้
จะเป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
104ครับ
104วันนี้ต่อ103นะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุด 1 จุด 2
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกือบเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
20 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเสียผมด้วยนะครับมีเต็มที่ครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ